เปิดโลกใบเล็กของมด เธอเป็นใครกันน่ะ สวัสดี มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาเบาๆ น้องๆมองไปรอบๆ แต่ก็มองไม่เห็นใคร ข้างล่างนี่ระวังหน่อยนะ เดี๋ยวเธอจะเหยียบฉันเข้า สุดท้ายน้องๆก็มองลงไปด้านล่าง และเห็นแมลงตัวเล็กนิดเดียวอยู่ตรงเท้าของน้องๆ เธอเป็นใครกันน่ะ น้องๆถามเจ้าแมลงตัวเล็กนั้น ฉันเป็นมด เธออยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับฉันไหมล่ะ มากับฉันสิ หน้าตาฉันเป็นแบบนี้ เอาล่ะ ฉันจะแนะนำตัวเองก่อนนะ ฉันเป็นมด เธอต้องเคยเห็นฉันในสวนสาธารณะ หรือในป่าบ้างละ ฉันอยู่ไปทั่วทุกที่เลย ฉันเป็นแมลงนะ ร่างกายของฉันแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันคือ ส่วนแรกเป็นส่วนหัว ซึ่งมีตาอยู่สองข้าง มีปาก และก็มีหนวดสองเส้น ส่วนที่สองคือส่วนลำตัวตรงกลาง มีขาหกขา ซึ่งคอยพาฉันไปยังที่ต่างๆ และสุดท้ายคือส่วนท้ายลำตัวของฉัน ซึ่งเป็นส่วนที่อ้วนกว่าส่วนอื่นๆ ประกอบไปด้วยท้องและอวัยวะอื่นๆ เธออยากเห็นที่ที่ฉันอาศัยอยู่ไหมล่ะ มดอาศัยอยู่ที่ไหนกันนะ เราชาวมดอาศัยอยู่ในรังมด เธออาจรู้เรื่องนี้อยู่แล้วก็ได้ แต่เธอเคยสงสัยไหมว่าข้างในรังมดนั้นมีลักษณะอย่างไร ฉันจะเล่าให้เธอฟัง รังมดนั้นเหมือนกับห้องใต้ดินขนาดใหญ่ที่มดช่วยกันขุดลงไปโดยใช้ปากและขา เราขุดดินเอาไปไว้ข้างๆ แล้วก็สร้างอุโมงค์และห้องโถงขึ้นมา ห้องโถงนี้เป็นเหมือนห้องพิเศษ โดยมีห้องสำหรับนางพญามดหนึ่งห้อง สำหรับตัวอ่อนมดหนึ่งห้อง และอีกหนึ่งห้องสำหรับเก็บตุนอาหาร เปิดโลกใบเล็กของมด ประโยชน์ที่ลูกๆจะได้รับจากหนังสือเล่มนี้ เสริมสร้างสติปัญญาไปกับโลกของมด ในฐานะผู้ดูแลระบบนิเวศให้สมบูรณ์เช่น การย่อยสลายซากพืชและซากสัตว์ การช่วยแพร่พันธุ์พืช และการสร้างผลิตผลขึ้นมาใหม่ จากการย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเป็นต้น เรื่องราวของมดสามารถนำไปใช้เป็นตัวอย่างในการสอนคติธรรมได้เป็นอย่างดี เช่น เรื่องของความพยายาม ความขยันหมั่นเพียร การร่วมมือร่วมแรง และความสามัคคี เพราะมดอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม โดยมดแต่ละตัวล้วนมีความสำคัญและทำงานกันอย่างเป็นระบบ แม้ขนาดของมดนั้นจะเล็กมาก แต่ด้วยการทำงานเป็นกลุ่มทำให้เหล่ามดสามารถทำงานที่ใหญ่เกินตัวให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเสมอ ปลูกฝังแนวคิดให้เกิดจิตสำนึกและรักธรรมชาติ ให้ลูกๆเล็งเห็นความสำคัญของมดในฐานะผู้ย่อยสลาย คืนแร่ธาตุธรรมชาติสู่สิ่งแวดล้อม